สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายเจียมาน้องแป้งนะครับผม วันนี้ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเรานะครับแถวนี้มันก็เป็นโรงโม่ที่เหม็นมากครับ เนี่ยตรงนี้ก็เป็นน้ำขังที่ เหม็นเน่าครับแถวนู้นก็เป็น โรงกาก อย่างนี้ครับ แถวนู้นก็เป็น ขอนอะไรขอนไม้ที่ไว้ทำฟืนเผาพวกกากอะไรอย่างนี้นะครับ และส่วน ตรงนี้ก็เป็นโรงงานเกี่ยวกับทำน้ำกากแบบ ผสมกากได้
เดินไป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 
ไปต่อ โอ้โห
ชี้ดิ
แล้วตรงนี้ก็เป็นบ่อเนี่ยเห็นไหมครับที่มีกำแพงกั้นอยู่ เป็นบ่อน้ำเก็บขังที่เหม็นเน่า เก็บขังแล้วก็ เป็นส่วนของสิ่งแวดล้อมที่เป็นมลพิษต่อสุขภาพ ของคนที่อยู่แถวนี้ครับ แล้วส่วนลานกว้างตรงนี้มันก็เป็นแบบ นก พิราบอย่างเงี้ยมากินหนอนเหนินอะไรนะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็น สิ่งเป็นกาก เหม็นเน่า นะ และตรงนี้ก็เป็น รถสิบล้อที่เอาไว้ขนกากอะไรนะครับแต่ เดี๋ยวตรงนี้ก็เป็นน่ะฝั่งนู้นก็เป็น ลานกว้าง นะครับ เมื่อกี้ก็เป็นความแตกต่างธรรมชาติที่อันแล้วนะครับตรงนั้นเป็นโรงโม่ที่เหม็นนะครับตรงนี้ก็เป็นสวนสุขภาพที่ผู้คน มา ออกกำลังกายและมีเครื่องออกกำลังกายเรื่อยๆครับ แถวนี้ก็เป็น ส่วนของบ่อน้ำที่สวยงามครับ และ ตรงนี้ก็เป็น รอบๆของต้นไม้วัชพืชธรรมชาติแตกต่างครับ นี่ก็เป็น แบบว่า เป็นสิ่งที่สวยงามและ เป็นสิ่งสดชื่นบรรยากาศดีครับ ถ้าใครจะมาก็แนะนำให้มาได้นะครับ พัทยาครับ พัทยาสวนสุขภาพ และ สวยงาม นี่ก็เป็นโรงเรียน อนุบาล ครับ นี่เป็นโรงเรียนอนุบาลขนมชั้นครับ และ ตรงนี้ก็เป็นส่วน ลานจอดรถที่ผู้คนมา ออกกำลังกายกันครับ แล้วเป็นน้ำที่สวยงาม เป็นธรรมชาติของวัชพืชครับ เป็นบ่อน้ำ ที่ ผู้คน นิยมมาใช้กัน แต่ใช้ไม่ได้นะครับ นี่ก็เป็นส่วน ของ หินหลายๆอย่างที่เอามาประดับไว้ให้สวยงามให้เป็นที่น่าออกกำลังกาย นะครับ ตรงนี้ก็เป็นแบบ พวกนักศึกษาอะไรจะมาตอนเย็นนะครับและ ตรงนี้เป็นส่วนที่สะอาด ไม่มีสกปรกใดๆ ครับแค่นี้ครับ